ผมมินจาก DriveAutoBlog ครับ วันนี้จะพาเพื่อนๆมาเจาะลึกรีวิวยาง BFGoodrich All-Terrain T/A KO ทู ยางที่ได้รับฉายาว่า King of Off-Road อาวุธชิ้นแรกที่ชาว Off-Road หรือคนที่ชื่นชอบรถกระบะ เอส ยู วี ขับเคลื่อนสี่ล้อเนี่ยมักจะหาติดรถเป็นอาวุธประจำกาย เดี๋ยวผมจะรีวิวแบบเจาะลึกแบบที่หาชมที่ไหนไม่ได้เลย ไล่ในเรื่องของความหมายที่ซ่อนอยู่บนแก้มยาง และจะสรุปให้ฟังด้วย หลังจากทดลองใช้งานจริงเป็นอย่างไร มาเริ่มที่ตัวยางเลยนะฮะนี่คือยาง BFGoodrich All-Terrain T/A KO ทู ความหมายเนี่ยชื่อของตาสินค้านะครับ ชื่อแบรนด์ BFGoodrich มีความหมายเช่นกัน เขาย่อมาจากชื่อของผู้ก่อตั้งก็คือเบนจามินแฟรงคลินกูดริชและต่อท้ายด้วยคำว่า Baja Champion มาจากชื่อรายการแข่งขันแรลลี่ที่โหดที่สุดของสหรัฐอเมริกานะครับตัวนั้นใช้ยางเป็น เค อาร์ ทู ก็ใช้เทคโนโลยีเดียวกันนะฮะของยาง เค อาร์ ทู มาสร้างเป็น KO ทู นั่นเอง อีกด้านหนึ่งตัวหนังสือสีขาวเช่นกัน All Terrain T A All Terrain ก็แปลตรงตัวเลย วิ่งได้ในทุกสภาพภูมิประเทศ ส่วน ที เอ ย่อมาจากคำว่า Traction Advantage อันนี้เป็นลิขสิทธิ์ของทาง BFGoodrich เราจะไม่เห็นยางยี่ห้ออื่น All Terrain แบรนด์อื่น มาใช้คำว่า ที เอ ก็แปลตรงตัวเช่นกัน คือความสามารถในการตะกุยในการลากจูงนะฮะเนี่ยได้เปรียบนะครับ และต่อท้ายด้วยคำว่า KO ทู มีความหมายเช่นกันคำว่า เค โอ ย่อมาจาก Keen on and off แปลว่าเก่งทั้ง on road และ off road และเลข สอง ก็คือ generation ที่สองนะครับพอมาถึง KO ทู ก็มีการปรับปรุงจาก เค โอ Gen แรกนะครับ เค โอ Gen แรกก็ดีอยู่แล้วในเรื่องของการลุยนะแต่คราวนี้ก็ต้องมีความนุ่มนวลความทนทานมากยิ่งขึ้นด้วย และเวลาที่เห็นรถของใครใส่ยาง เค โอ ทู มา คนที่ชื่นชอบก็มักจะถามว่าเอ้ เค โอ ทู ตัวนี้ผ้าใบกี่ชั้น เดี๋ยวผมจะมาทำความเข้าใจว่ามันสำคัญมีนัยยะแค่ไหนนะครับคำถามในเรื่องผ้าใบกี่ชั้นที่ท่านเห็นนะครับ พี อาร์ สิบ พี อาร์ สิบ เทียบเท่าผ้าใบ สิบ ชั้นมันมีค่ามาตรฐานของมันอยู่ แล้ว พี อาร์ หก พี อาร์ สิบ จนถึง สิบสอง สิบหก สิบแปด ในรถบัสรถบรรทุกเนี่ยเขาก็ไม่ได้มีผ้าใบ สิบหก ชั้นเช่นกัน แต่เป็นเรื่องของโครงสร้าง ถ้าท่านไปเจอ เค โอ ทู ที่ไม่ใช่ผ้าใบ สิบ ชั้น แปลว่าอะไรโครงสร้างดีไซน์ทุกอย่างมันเหมือนกัน แต่เบอร์ของโลหะที่เป็นโครงสร้างของตัวยางที่อยู่ข้างใน มันอาจจะแข็งกว่าและใหญ่กว่านะครับความสามารถในการบรรทุกมันก็เลยมากกว่า นี่คือความหมายของ พี อาร์ สิบ พี อาร์ แปด พี อาร์ หก นะครับ แต่ถ้าจะพูดแบบภาษาออฟโรดก็ทำได้นะครับ ก็ดู load range เป็น E ผ้าใบ สิบ ชั้นดูได้ไหมก็ได้เช่นกัน อย่างรถ เอส ยู วี คันใหญ่ๆ พี พี วี เจ็ด ที่นั่ง หรือรถกระบะที่แต่งเต็ม เอส ยู วี คันใหญ่ๆ ท่านก็ยืนพื้นไว้เลย พี อาร์ สิบ หรือถ้าจะพูดแบบภาษาคนเล่นออฟโรดจะดูในเรื่องของ load range ให้ท่านดูที่ load index หรือพิกัดน้ำหนักบรรทุก อย่างตัวนี้มี load index อยู่ที่ หนึ่งร้อย ยี่สิบ ก็จะมีคำอธิบายไว้อีกนะครับว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ เทียบเท่าอะไร Max Load ในล้อเดียว หนึ่งพันสี่ร้อย กิโลกรัม นี่คือน้ำหนักบรรทุกที่รองรับได้ต่อหนึ่งล้อ หนึ่งพันสี่ร้อย กิโลกรัม บรรทัดที่สอง Dual ก็คือกรณีที่คุณติดตั้งแบบล้อคู่ นึกออกไหมครับ คนที่เคยเห็นเขาแต่งรถออฟโรดทางตะวันออกกลางใช้เป็น หก ล้อ แปด ล้อก็มีเอาล้อมาติดกัน ตรงนี้ก็จะลดลงมาเหลือ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบห้า กิโลกรัม ถามว่าทำไมมันถึงลดลงเวลาใช้ล้อคู่กับล้อเดี่ยว เพราะว่าเวลาเอามา ติดกันนะครับ แก้มยางมีโอกาสที่จะเบียดกัน แล้วก็ความสามารถในการบรรทุกมันก็ลดลงได้ แต่สำหรับคนที่ถามว่า เอ๊ะ เราจะดูแบบคนเล่นออฟโรดทั่วไป พูดกันแต่เรื่องความหนาของชั้นผ้าใบเรื่อง load range ได้ไหม ก็ได้ครับ อย่าง KO2 เนี่ยทางสยามมิชลินขายเป็น พี อาร์ สิบ เทียบเท่าผ้าใบ สิบ ชั้นอย่างนี้เป็นต้น ก็เหมาะกับรถกระบะที่แต่งเต็มอุปกรณ์เต็มคัน หรือรถ เอส ยู วี ขนาดใหญ่ เจ็ด ที่นั่ง มีโหลดบรรทุก ตัวนี้ใช้ พี อาร์ สิบ ได้เลย ความหมายที่ซ่อนไว้ในตัวแก้มยางผมอธิบายไปหลักๆหมดแล้วนะครับ มาดูในเรื่องของเทคโนโลยีที่อยู่ในตัวยาง KO2 กัน ยาง KO2 จะดีไซน์บล็อกดอกยางแบบขวางกันไปมา แล้วก็เป็นบล็อกดอกยางขนาดใหญ่ ถ้าดูในรายละเอียดของตัวบล็อกดอกยางจะเห็นได้ว่าเขาจะมีการทำบั้งสามเหลี่ยมเป็นมุมชนกันไว้ ตรงนี้เรียกว่า interlocking tread design คุณสมบัติของมันก็คือเวลาที่รถเนี่ยวิ่งมาแล้วทำการเข้าโค้งด้วยความเร็ว ตัวบล็อกดอกยางอาจจะมีการโยการเอียงได้เพราะว่าบล็อกดอกยางขนาดใหญ่ การที่เขาทำเหลี่ยมมุมไว้เนี่ยตัวนี้มันจะยันกันไว้ไม่ให้บล็อกดอกยางล้ม รวมถึงเวลาที่ปีนป่ายบนทางที่เป็นหินสูงต่ำไม่เท่ากัน ตรงนี้ก็มีประโยชน์นะครับ สูตรเนื้อยางตัวใหม่ของ KO2 ก็ทนทานต่อการสึกฉีกขาดและหลุดล่อน หลายๆคนใช้ยาง KO2 วิ่งจนถึงหลัก หนึ่งแสน กิโลเมตรก็มีนะครับ เพราะตัวดอกยางเนี่ยสูงประมาณ สิบสอง มิลลิเมตร ถ้าพูดโดยภาษาบ้านๆนะครับ ก็คือมิลละ หมื่น กิโลเมตร ก็ หนึ่งแสน กิโลเมตรเนี่ยสบายๆ แต่จะลากไปเกินกว่านั้นในฐานะผู้เชี่ยวชาญนะครับ ก็จะไม่แนะนำแสนเนี่ยก็เต็มที่แล้วสำหรับ KO2 ก็คุ้มแล้วครับ ในเรื่องของความสามารถในการรีดน้ำจะเห็นได้ว่าร่องรีดน้ำเนี่ยจะไม่ตรงซะทีเดียว แต่ถ้าท่านมองดูมันมีร่องรีดน้ำอยู่ เพียงแต่ว่ามันอาจจะมีหยักหน่อยซ้ายขวา แต่ร่องรีดน้ำเนี่ยมันกว้าง แม้ว่าดอกยางมันจะขวางไปมา ร่องรีดน้ำที่กว้างเนี่ยก็จะทำให้น้ำเนี่ยมันสามารถ ระบายออกมาได้ บริเวณไหล่ยางเนี่ยเป็นไฮไลท์เลย จะเห็นได้ว่าเขามีการดีไซน์บล็อกดอกยางเพิ่มขึ้นมาโอบมาจนถึงด้านข้าง มันจะมีประโยชน์ตอนไหนรู้ไหมเวลาที่คุณวิ่งในออฟโรดหนักๆ หรือวิ่งบนทรายแล้วมีการปล่อยลมลงไป เหลือประมาณไม่ถึง ยี่สิบ พี เอส ไอ ยางมันเริ่มแบนลงไปใช่ไหมฮะบล็อกดอกยางบริเวณไหล่ยางก็จะทำหน้าที่เหมือนหน้ายางที่ขยายใหญ่ขึ้นนั่นเอง และที่ไหล่ยางก็มีเทคโนโลยีหลายตัวซ่อนอยู่ จะเห็นได้ว่าเขาดีไซน์บล็อกดอกยางให้มันไม่เท่ากัน โค้งสลับกับหยักตัวนี้แหละจะช่วยในการปีนป่ายด้านข้างนะครับ เวลาที่วิ่งไปในถนนที่มันสึกเป็นร่องแล้วเนี่ย ตัวไหล่ยางจะทำหน้าที่เกาะนะฮะ แล้วก็ตะกุยออกไป และอีกเทคโนโลยีตัวหนึ่งก็คือชิ้นเนื้อยางตัวนี้เรียกว่า Mudphobic Bar ตัวนี้จะทำหน้าที่ดีดโคลนบริเวณไหล่ยางออกไป เวลาที่ วิ่งในถนนที่เป็นโคลนเลนแบบมันปูเคลือบยางเป็นโดนัทแล้ว เวลาที่เราทำการปั่นยางมีการบิดตัวต่างๆ ตัว mudphobic bar ตัวนี้แหละจะดีดให้โคลนเนี่ยมันหลุดออก ก็จะช่วยให้ traction เนี่ยกลับมาการยึดเกาะเนี่ยกลับมา แล้วเวลาที่เราใช้ KO2 วิ่งใช้งานจริงๆ จะเห็นได้ว่าหินเนี่ยไม่ค่อยติด แม้ว่าบล็อกดอกยางจะใหญ่และห่าง ระหว่างบล็อกดอกยางจะมีชิ้นเนื้อยางเป็นรูปสามเหลี่ยม เรียกว่า stone ejector ตัวนี้จะทำหน้าที่ดีดหินออก มันมีความหมายนะครับตัวนี้ KO2 ก็ยังเป็นที่ใฝ่ฝันของหลายๆคนนะครับที่เล่นรถกระบะออฟโรดหรือรถ เอส ยู วี เรื่องราคาเป็นประเด็นสำคัญเลยนะครับ เวลาใครเห็นรถที่ใส่ยาง KO2 มาเอ้ยเราก็ชอบแต่โอ้โหดูแล้วคงแพงแน่ๆ ไม่กล้าบอกภรรยาเลยนะครับ จริงๆ KO2 ทุกวันนี้ไม่ได้แพงเลยนะฮะ ราคาที่ประกาศอย่างเป็นทางการเนี่ยเส้นหนึ่งหมื่นกว่าบาทในสมัยก่อนนะครับ แต่ทุกวันนี้ทั้งที่ผลิตในเมืองไทย หรือนำเข้าโดยสยามมิชลินโดยตรงเนี่ยราคาหน้าร้าน แปดพัน กว่าบาทก็เป็นเจ้าของยาง KO2 ได้แล้ว แต่บางคนที่บอกว่าเอ๊ะรวมแล้วมันต้องทำเยอะเพราะว่าพอคุณเห็น KO2 เป็นทรงแบบ King of Off-Road แล้ว ล้อเดิมคุณไม่จบไง อยากดูอยากสวยอยากใส่ล้อ Off-Road เข้าไปอีกมันก็เลยดูเหมือนแพงไงแต่จริงๆอ่ะ KO2 ใส่กับล้อเดิมจากโรงงานสวยนะหลายๆไซส์เลยนะครับแล้วก็ยาง KO2 หลายๆไซส์เทียบได้เลยครับให้ร้านยางเทียบให้ไม่ต้องยกไม่ต้องเปลี่ยนล้อใส่กับล้อเดิมไปก่อนได้ คำถามยอดฮิต ติด KO2 เพื่อสวยงามหรือจริงๆแล้วมันลุยหนักได้จริงไหม ยืนยันเลยครับว่าลุยหนักได้จริงผมเอาไปลุยมาแล้ว แต่ก็ต้องบอกนะครับว่าคุณจะลุยแค่ไหนเนี่ยพื้นฐานของรถมันก็เป็นตัวบอกด้วย ความสูง standard จากโรงงาน คุณก็รู้แล้วใช่ไหมครับ ติดยางเข้าไป ถ้าไปลุยหนักมากแทนที่ยางจะได้ทำงาน แต่คุณอาจจะไปแขวนติดหน้าอกรถเสียก่อน มันมีหลายปัจจัย แต่ยางเนี่ยลุยหนักได้หมดเลย ลุยน้ำลุยโคลนนะฮะมีทักษะในการขับวิ่งบนทรายได้ด้วย ในร่องสวนในเส้นทางธรรมชาติ ถนนในเมืองไทยเนี่ยไปได้หมดนะครับถ้าไม่เกินกว่าถนนที่อุทยานก็ทำไว้เนี่ยคุณไม่ได้เลี้ยวเข้าป่าเนี่ยอันนี้คือมันเป็นเรื่องของออฟโรดหนักแล้วแต่นี่คือลุยได้ทั่วไทย แล้วก็เป็นอาวุธตัวแรกนะครับที่แนะนำให้เปลี่ยนให้ติดนะครับคุณยังไม่มีงบทำเรื่องอื่น เปลี่ยนกันชนติดวินยกสูง ก็ติดอาวุธให้รถด้วยยาง KO2 ก่อนไปกับเพื่อนๆได้ทั่วไทยไม่เป็นภาระครับและฝนตกลื่นไหมคือผมอยากให้ไอเดียแบบนี้นะครับคือคุณขับมาเนี่ยเจอฝนตก ไม่ว่าคุณจะใช้ยางเป็น highway terrain all terrain ต่างๆเนี่ยยังไงคุณก็ต้องยกลดความเร็วลงก่อนนะครับร่องรีดน้ำมันไม่ตรงก็จริง แต่จะเห็นได้ว่าระหว่างบล็อกดอกยางเนี่ยเขามีร่องรีดน้ำที่กว้างพอสมควรนะครับเนี่ยแหละทำมาเพื่อรีดน้ำนั่นเอง แต่ก็ต้องลดความเร็วลงมา แต่จุดประสงค์ของมันเนี่ยมันเหมือน ห้าสิบ ห้าสิบอะครับเวลาที่คุณเจอฝนก็จริง เจอน้ำเจอโคลนเละบนถนนที่เป็นทางดินทางป่าเนี่ยคือคุณไปได้เลยไงคุณไม่ต้องคิดมาก แต่บนถนนลาดยางทั่วไป เหมือนกันครับ ไม่ว่าคุณจะใช้ยางที่คุยในเรื่องคุณสมบัติในการรีดน้ำดีแค่ไหน คุณก็ต้องลดความเร็วครับอย่างระมัดระวังไปได้หมดครับ และคำถามยอดฮิตก็คือบรรทุกหนักได้หรือไม่ ก็ผมอธิบายไปแล้วในเรื่องของ load index นะครับ และอย่างรถกระบะทั่วไปกระบะสี่ประตูเนี่ยทางโรงงานบอกว่าบรรทุกหนักได้แค่ไหน ก็เหมือนกันเลย KO2 ก็บรรทุกหนักได้เท่ากับยางที่ติดรถมาจากโรงงาน ส่วนลมยางก็ใช้ลมยางมาตรฐานโรงงานดูที่สติกเกอร์ในเฟรมประตูได้เลยครับ ในเรื่องของความนุ่มนวลกระด้างขึ้นไหมก็กระด้างขึ้นเล็กน้อยครับสำหรับโช้คอัพและสปริงสเปคโรงงานนะครับพอเปลี่ยนยางไซส์เดิมนะมีความกระด้างขึ้นเล็กน้อย ส่วนเรื่องของเสียงวันนี้ผมทดลองนะครับเป็นยางใหม่เลย ไม่มีนัยยะสำคัญเลย เสียงยางไม่มีเข้ามาในห้องโดยสาร จะมีแต่เสียงเครื่องยนต์ที่เป็นตัวดีเซลเครื่องใหญ่ของค่ายนะครับ และถามแบบบ้านๆอีกว่าใส่ KO2 แล้วอืดไหม ผมตอบด้วยตัวเลขแล้วกัน จะเห็นได้ว่าอัตราเร่งศูนย์ถึงร้อยเนี่ยแตกต่างกันเล็กน้อยมาก บวกขึ้นมาหลัก หนึ่ง วินาที ฉะนั้นเราขับจริงเนี่ยมันไม่มีอยู่แล้ว ใครจะกระแทกคันเร่งออกไปนะครับ การออกตัวนี่ถือว่าแทบจะไม่มีนัยสำคัญ ยิ่งความเร็วลดลอยตัวแล้วนะครับสบายเลย ส่วนตัวเครื่องยนต์ mid-size นะครับ เครื่องตัวเล็กของค่าย เครื่อง สองพันสี่ร้อย เครื่อง หนึ่งพันเก้าร้อย ตอนออกตัวก็จะมีบ้าง เพราะว่ายางก็มีน้ำหนัก แต่เมื่อความเร็วลอยตัวแล้วนะครับสำหรับรถดีเซลที่แรงบิดสูงอยู่แล้วนะครับ ก็ถือได้ว่าขับสบายๆครับ ในเรื่องอัตราบริโภคเชื้อเพลิง ถ้าพูดเป็นเปอร์เซ็นต์ก็ปรับขึ้นมาในเลขหลักเดียวไม่ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ในกลุ่มรถดีเซล ถ้านับเป็นตัวเงินนี่ก็แทบจะนับไม่ได้เลยนะครับว่ามันเพิ่มขึ้นมาแบบหลักกี่สิบบาทนะครับ และคำถามที่หลายๆคนฝากไว้ว่าขับเคลื่อนสองล้อใส่ KO2 ได้ไหมนะฮะจำกัดไว้เฉพาะพวกรถขับสี่หรือเปล่า ใส่ได้เลยครับ จะใส่เพื่อความสวยงามก็ใส่ได้ เพราะการขับขี่ผมอธิบายไปแล้ว เหมือนยาง on-road ทั่วไปปกติเลยนะครับ มันก็เพิ่มทางเลือกในการวิ่งบนถนนที่เป็นออฟโรดเข้ามาอีก เช่นถนนลูกรังถนนกรวด หรือทางเข้าไร่สวนที่เป็นดินแข็งหน่อย การที่คุณเป็นรถขับเคลื่อนสองล้อหลัง คุณใช้ยาง KO2 ขับเข้าไปช้าๆ ก็ทำให้คุณผ่านอุปสรรคไปได้ แต่ก็ควรรู้ไว้ด้วยนะครับว่า KO2 เนี่ยจะแสดงประสิทธิภาพได้สูงสุดเลย เมื่อมันอยู่ในรถขับเคลื่อนสี่ล้อครับ ก็สุดท้ายหวังว่าผมจะได้ตอบคำถามที่คาใจหลายๆคนนะฮะ และยางที่ผมเอามาใส่รถขับเคลื่อนสี่ล้อวันนี้ก็เป็น KO2 สเปคที่ผลิตในเมืองไทยทั้ง สี่ เส้นเลยนะครับ ไปได้ทั่วไทย ความเงียบความนุ่มนวลอยู่ในเกณฑ์ที่ถือว่าโอเคเลยนะครับ หวังว่ารีวิวชิ้นนี้จะเป็นประโยชน์แก่ทุกท่านไม่มากก็น้อยนะครับ